อ่าวันนี้มากับน้องสีชมพู โป๊ะ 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 โป๊ะแหมจัดเป็นหนึ่งบทเพลงสำหรับน้องสีชมพูเอลิสนี่ใช้ skill อะไร Spider Form ก็คือแปลงร่างไปเหมือนเดิมเลย
ทุเรศจังวะ
สนามนี้ก็สวยเหมือนกันนี่หว่า เข้ากับน้องคนนี้ด้วยสีชมพูพี่มีตัวกีตาร์กับเบสไหมมีถ้าผมซื้ออะแต่ผมยังไม่ได้ซื้อไงเซิร์ฟหายเน่าแล้วเหรอ
ทำไมมันเน่าอ่ะ
ใช่เหม็นด้วยอะไรใช่เหม็นด้วยอะไร
ไม่พี่อะอะไร
แง่หูแว่
เตรียมพร้อมสำหรับ Fall Guys Tournament ก่อนเหมือนเขาจะเป็นทีมอ่ะพี่
ก็มากูไม่เอามึงลงมึงกะ
เฮ้ย ไม่ได้พี่ต้องมีผมวะจริง
<laughs>
มี NaKaMa ต้องมีโอเว่นวะผมบอกเลย
นี่ไง Moonlight เรามาแล้ว หนึ่งหนอเราได้ Chosen เป็น Shapeshifter อีกแล้วนะไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
อ๋ออ๋อ
Chosen มาอีกแล้ว ซึ่งคือ Enderwood ไดน่าเขาให้ใส่แล้วมั้งกันเบด
กันเวทคีคืออะไรอ่ะ
อ่าจูเกา
อ๋อจูเกา
ต้องเล่นแบบ hyper reroll อะหลังคลักสุ่มรัวๆไดน่าสี่ดาวสร้างลูกบอลสิบลูก ลูกละร้อยแล้วก็มีโล่หกร้อยห้าสิบ เราต้องไปสุดสายนะทุกคนเพื่อเออนี่บับ บับมาครับ Moonlight เราสองตัวแล้ว เราขาดอีกหนึ่งตัว Moonlight Assassin ใช้ไพ่ด้วย Assassin มันเล่นเท่าไหร่วะสอง ชอบเอฟเฟกต์ขออีกทีได้ไหมครับเอฟเฟกต์ไอ้นี่ใช่ไหม Assassin เฮ้ยคนนี้เขาเล่นมูลคนนี้คนนี้เขา Moonlight สามแล้วว่าไม่เป็นไรถึงแม้เราจะเจอคำซ้อมแต่ว่าเราต้องไปให้สุดครับเพื่อสี่ดาวของเรา นี่ไงเอฟเฟกต์คุณเป็นอะไรไหมดู ฟุบผมจะต้องใส่อย่างงี้ฟุบ เท่จัดฟุบ โอ้โหเท่จัดอีกทีนะ โอ้โหเท่จัดอีกทีนึงป่ะโอ้โหเท่จัดไม่มีใครคิดจะห้ามใครเลยเวียนนี่ไพ่ผม stun สามอ่ะ ไพ่มัน stun เยอะขึ้นตามจำนวนดาวป่ะนี่ไงสองดาวสองจุดห้าสามดาวสี่วิ
โอ้ยโอ้ย
ลูก
ซื้อ
กันเบสแล้วค่อยจูเกาแล้วก็ค่อยต้านเวททีละก็กลายเป็นอะไรใหม่เว้นเล่นไหม
มีแค่พับจอแล้วเมาส์ไม่หายมั้งตอนนี้
ถ้าจอพับอ่ะ
จอพับก็น่าจะหัก
เดี๋ยวนี้มาเวนี้อ่ะ
ใช่ใช่
รู้สึกจะมีคนเล่น Moonlight คนหนึ่งนี่ตีนี้ครับโอ้เขาได้ Chosen เป็น Assassin นี่หว่าคนนี้ก็ Moonlight ดูดิไดน่าสองดาวอันนี้ก็สองดาวมี
เฮ้ย
Moonlight สามตีอ่ะถามว่าไปต่อไหมจริงๆไม่ควรไปต่อนะถ้าเล่น rank แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เล่น rank ช่างแม่งฮะ เราได้ buff Moonlight ว่ะเอ่อคุ้มครับโบะได้แล้วครับ Moonlight เท่ากับว่าลีซันด้าเราไม่ต้องเล่นเว้นพี่ได้ buff Moonlight ว่ะแต่ Moonlight เป็นไซรัสนี่ไดด้าผมสองดาวโดยที่จริงๆนั้นไม่ได้สองดาว เท่จัด ไปเรามี Moonlight มาอย่างนี้เราเล่นง่ายนะ เพราะเราจะหาสามดาวแค่สองตัวก็คือไดอาน่ากับไซรัส นี่อ่ะสองดาวคู่แล้วว่ะโอ้รอบนี้คือได้สามดาวฟรีๆผมบอกเลยว่าจัดสุดจัด comp Moonlight Assassin เนี่ยมันไม่มี Brawler ถูกงั้นเราจะเอา Brawler มาเสริม Brawler เบสเบสหน่อยก็วอลเล็ตสี่บาทแต่ว่ายังไม่ถึงอีกนานเราต้อง hyper reroll ครับทำไงก็ได้ให้ ไซรัสหรือไม่ก็ไดอาน่าสามดาว ไปต่อครับไปต่อครับ ไปต่อครับอาคาริเล่นครับโอเคไปต่อครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับไปต่อครับดิซันด้ามาอีกแล้ว เฟรอสไม่ได้เล่นไปต่อครับ ไปต่อครับ อืมขอตัวเล่นหน่อย อู้อาคาริมา ขายดิซันด้าดิซันด้าดิซันด้าอาคาริ ไปต่อครับ และสุดท้าย ไม่ได้ว่ะ ในหน้าขาด สองตัว ไซรัสไม่เจอเลยนะอันนี้หนักกว่าเดิมอีกไซรัสไม่เจอเลยผมนี่ปิดเอลเลยครับ
ไซรัสสี่ดาวนี่จะโกงปะ
ไม่มันสี่ดาวได้แค่ตัวเดียวไง
ไม่หมายถึงถ้าเป็นไซรัสสี่ดาวอ่ะ
มันไม่โกงเท่าไดอาน่าเพราะไดอาน่ามันพอไล่ skill แล้วมันได้โล่ไซรัสมันมีแค่ damage อะเนี่ย มีแค่ damage อะไซรัสอะ เขาก็เลยไม่เอามาแบกนะก็เหมือนไอไฟลอสนั่นแหละไฟลอส
อืม
Moonlight อะก็มี
damage พันมันน้อยเกินมันต้องสักสี่พันอะไรเงี้ยถึงจะโกง
ไม่เขาบอกอยู่ว่าสี่ดาวมันจะไม่โกงเท่าเท่าสามดาวสี่บาทอะไรเงี้ย comp ไหนน่าเกลียดสุดยังไม่รู้เลยครับเล่นไม่กี่เกมเอง
ถ้าผมรู้สึกว่าไซรัสที่สามดาวก่อนวะ
น่าจะ ฮะไซรัสกูเพิ่งมีตัวเดียวเอง
นั่นแหละความรู้สึกของผมมันบอกมาว่าพี่จะไม่เจอไดอาน่าอีกแล้ว
ก็อย่าอัพเวลเด้เดี๋ยวหน้าบาทเดียวต้องห้ามอัพอะปล่อยไปเรื่อยต้องฝืนไปเรื่อยๆฝืนปล่อยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เฮ้ยมีคนฟิลล่าสามดาวแล้ววะ ว่าผมโดนลิปโพสอะ อ๋อเสร็จลูกบอลไม่ทัน assassin เราขาดอีกแค่ตัวเดียวซึ่งเบสเบสก็ทันลอนเฮ้ยนี่ไงไดอาน่าเอาวะขาดแต่ตัวเดียวเว้นไดอาน่า หยิบนักดนตรีด้วยกูอะ
เออ
item base อะผสมเป็นจูเกาได้เลยหลังไก่ค่อย reroll ไม่ได้ครับถ้าเล่น hyper reroll ต้องหลังคักเท่านั้นครับเพราะหลังคักเราจะเลเวลสี่มันจะมีโอกาสเจอหนึ่งบาทสองบาทเยอะที่สุดแล้ว เขาเลย reroll หลังหลังคักกัน วิวอลวิกว่ะแทนทำเคนได้เลยนะ ผมขอไดนาตัวเดียว ตัวเดียวเอง ไดนาอีกตัวเดียวครับ แต่ถ้าไดนาสามดาวก็จะยังไม่ได้มีผลอะไร ไซร่าก็จะกลายเป็นสามดาวเฉยๆเราต้องทำให้ไซร่าเป็นสามดาวด้วย
ฮัลโหล
อุ้ยเทปเกอร์มา อุ้ยนูนูวอร์มอโห อย่า consume
เซตสี่เหรอพี่ไอ
โอ้โหโดน consume แดกเข้าไปใช่ใช่สิ
ว้าว
นูนูแม่งแดกผมเข้าไปเดี๋ยวแกหายไป เอาอีก เฮ้ย <laughs>
ไอ้ยะแต่นะสามดาว
ก็มาครับก็ดูเดี๋ยวไซรัสพี่จะกลายเป็นสามดาว ดูดูดู เอ้าคนนี้หลุดออกไม่ใช่ ปุ๊บนี่สามดาว
เอ้ยไอ้เอ้ย
อ้าวคุณยังไม่อ่านข้อมูลเซตใหม่เหรอ
ไอ้ ไอ้ผลของที่ว่ามูลไลท์ใช่ไหมถ้าเกิด
ใช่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 
อ่าอยู่นิดนึงอะ อะไรสักอย่างอะอัพเวลอะอัพดาว
สามดาวสองตัวป่ะผมอะ แต่ผมว่าตามหาสี่ดาวเดี๋ยวผมรอไซรัสสามดาวก่อน อะไรได้จะกลายเป็นสี่ดาว
ไม่ใช่เหรอ
ไหนสี่ดาวใช่ต้องไซรัสสามดาวครับ Moonlight ทุกตัวต้องสามดาวแต่แล้วจะมีหนึ่งตัวกลายเป็นสี่ดาวก็คือตัวที่ item เยอะที่สุดแต่ถ้าสามตัวถ้าเราไม่มีตัวไหนที่เราใส่ item เลยก็จะสุ่มนั่นคือความยากของ เอ่อ Moonlight เวลเราควรหา assassin ลงไหม นะ hunter ได้ hunter เพิ่มมา
เอาแต่ยังไงก็ต้องให้ให้ทุกตัวเป็นสามดาวหมดใช่ป่ะถึงจะเป็นสี่ดาว
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
นั่นคือความยากของมัน เนี่ยตอนตอนนี้ก็ได้แค่สามดาวสองตัว
แล้วแล้วสแตทแล้ว และสี่ดาวนี่มี
ฮะ
stat มันเท่าไหร่วะ
ก็เนี่ยอย่างไดอาน่าเนี่ยลูกแก้วสิบลูก
เออ
damage ลูกละร้อยแล้วก็มีโล่หกร้อยห้าสิบ
โอ้ย
ไปเลยไดอาน่า ไม่มีใครสนใจแอดเลยอ่ะโอ้สบายอย่างเงี้ย สาวยับ
แอดแอดยิงฟรีจัดเลย เอ้าโดนหยาบ
โดน consume อ่ะอย่า consume แอด เงียบ
ยาก
assassin เราขาด ทารอนครับ ก็ item ที่เหลือเราต้องไปเททางอาคาริให้หมดให้อาคาริแบกได้ช่วยแบก อุ้ยผมโดนคินเด็ด
โอ้ยหาย
โดนยิงหายไปเลยว่ะ อะไรไพ่ไอแอร์แอร์ชิงอยู่เอ่อ
เคนสี่ดาวเคนห้าบาทอ่ะ
How to ใส่ต้านเวทวะไม่มีคนสนใจผมครับ
นี่ไง ห้าบาทห้าบาท
เอาวะ
ตัวละขาดสลับอีกสองตัวก็จะสามดาว
อาคาริ ไฟไฟไฟ ไฟไฟสไตร์ ไฟไฟสไตร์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 
อะไรวะเนี่ย
ใส่ลาพิษเลยโคตรกากเลยมีทำไมวะ โคตรกาวเลย
อยู่เนี่ย เอามาไปอะ
ฮาไงฮา
ปวดหัวเลย
assassin ผมไปไหนหมดวะอุ้ยไซรัสอีกตัวเดียว
เฮ้ย อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่ง
เฮ้ย
นี่ไง
สี่ดาวมาแล้วไม่เจอ
ต้องรีบต้องเก็บเงินแล้วอัพเวลอ่ะตอนเนี้ย
ไม่แต่จริงๆมันใช้แค่หกตัวไงคือหกตัวมันสิบเปอร์เซ็นต์น่ะตัวสี่บาทอะแล้วมันจริงๆมันต้องเก็บห้าสิบบาทเว้ย
สี่ดาวเปี้ยงหือ
นี่ไดนาสี่ดาวเป็นสีฟ้าว่ะ ไปแล้วครับ
เอ้ยเท่ว่ะ
หมุนปับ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 เอาลูกแก้วไปไหนหมดวะแม่งใช้เร็วอย่างวะ
ลูก ลูกเก้าแหกแถวไปแล้ว
เฮ้ย เจ โฟร์ แม่ง อี คิว นี่หว่า
เอ้ย
ลูกแก้วดูนโอ้ย
ไอ้เหี้ยดูเลือดดิฮะ
นี่แหละนี่แหละเจอลูกแก้วผมไป ลูกแก้วหมดไวเกินก็มันโดนไปมันสิบลูกอะลูกละร้อยแล้วเลือดแม่งเยอะ
ดู มันโดนทุกตัวไก่หายใช่ไหมไก่หายถ้าแต่แดนในเซนสกิล
อุ้ยสีทอง
ครับ
แบะตะหลิวเฉยตะหลิวเฉยจริงเราเล่นฟอร์จูนได้นะนะปึ๊บแล้วก็อัพเวล
อืม
อ่ะ
ฟอร์จูนไม่ใช่ฟอร์จูนที่เป็น
ฟอร์จูน มันเหมือนในเนี่ยโจรสลัดอ่ะ
ไม่ใช่ อ๋อที่มันได้เงินปะ
ต้องชนะ ไปไดน่า ลูกแก้วปุ๊บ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 
ดูเลือดเด้งดิ
ไม่มันอ๋อเลือดเด้งจากเทคเทคกันไปนี่หว่า
อืม
วุ้นปุ๊บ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 
ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บไป
แต่หน้าแต่หน้ากูจะตายแล้วนะโอ้ย
แหม
โอ้โคตรกากเลยแค่คาริยังไม่สองดาวเลย จะแพ้อีกรอบหนึ่งมั้งเฮ้ยแอสสามดาวคืออะไร what
อืม
ตัวสี่บาทนะ ขอร้อง
แบบนี้
ห้าขีดสองตัวสี่บาทสามดาวอะ เอาเอากับแม่งเด็ก
อะไรอะไรอะไรเกิน
What the heck มันได้แอดโชเซนหรือเปล่ามันเร็วขนาดนี้ เฮ้ยลีซินแตกไปเลยเออ อุ้ยนี่ไงเราได้ของ ขอ item อุ้ยได้แต่ตังค์
เงินเงิน
ไม่อยากได้อยากได้ item อะ item ต้องหกตัวปะไม่งั้นสามได้แต่ตังค์นี่ไม่ค่อยคุ้มเลยนะตังค์มันทำอะไรไม่ได้นี่ไงแอสนี่ไง
ยังไงเอออะไรฮันเตอร์ห้า
ฮะ อ๋อแอสเนี่ยแอสเป็นโชเซนจริงด้วยสี่บาทโชเซน
เออ
ว่าทำไมสามดาวไว ไม่แปลก อุ้ยนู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  consume สองทีคืออะไรอะ
โนโน่โนโน่คอยซื้อครับ
นูนูใจเย็นนูนู consume อะไรหืมหืม consume อะไรนูนูลาพิษด้วยนะไอเวน
เฮ้ย เฮ้ยเซตเซตเซตระวัง
เฮ้ยยา มาดิมาดิมาดิ
ปั๊บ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 จะเป็น
ไปวิดพื้นไล่ควาย ก็ดูดูอาคาริพี่ ปิ้ว
ไหนเอ้ยว่ะ
ปิ้วไฟพอยต์สไตล์ระยะไกล
นึกถึง นึกถึงเซตแรกเลยอ่ะ
คุณทู damage เหรอเอ้ยยกไปไหนอะมานี่
เอา ยกค่ะ
บับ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 อืมตลกโนโนเวทอะอยู่ไหนวะ
จริง
นี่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  <laughs> แล้วแม่งใส่ใส่ลาพิษด้วยนะแดกระยะไกลงับงับงับ เลยสองดาวแล้วอาคาริ
โอ้ยอาคาริ
เนี่ยผมได้เลยถ้าได้ตังค์อีกรอบนี้ผมเอาออกละโอเคแสดงว่าได้แต่ตังค์งั้น ไม่มีประโยชน์
เออใช่ต้องหกต้องหก
อุ้ยแอสสามดาวสู้ไง
ใช่อาจจะเป็นรั้วตัวจะเป็นรั้ว
ไหนหน้าไปลงตัวนู้นก่อน ดูแอดยิงงี้ดูแอดยิงงี้
แต่นะ เออ
เอ้ยตัวนู้น โอ้โห
แอคยิงเป็นปืนกลเลย
ไม่ล้วงเอดีก่อนไหมควายอาชียังคงโกงเช่นเคยสามดาวเมื่อกี้ขอลองเราไปเล่นได้ ไปแล้วครับไหนนะ
นี่ไงเอ็นเลียว
อู้ช็อตเลี้ยวอ่ะโบ๊ะหายไปเลยเอ็ดเลี้ยวอ่ะ เลียหลับ
เลเว่น
เลียตาย
เลเว่นเลเว่น
เลเวนก็มาดิก็มีต้านเวทอะครับ damage เข้าปะล่ะปั๊บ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 นี่มาดิ
ปังปัง
มาดิ damage เข้าเปล่า
โอ้ย
มา เดี๋ยวเชนมาดิมาดิแต่
ไปดิไปไปไป
เฮ้ยความนี้ไม่ที่โลอ่ะ
เขาเนี่ย โอ้ จริง
นินจานี่ซื้อเผื่อรอโอ้
ไอ้ ไอเดียวโดดโอ้
ลัทธิเก้าอันเนี้ยชัวร์โดดกว้างขนาดเนี้ย เนี่ยลัทธิเก้า
โอ้โหกาว
แพ้ละ
เออ
ดูเลือดกาลิโอเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแหละเห็นแล้วแหละเห็นตรงข้างๆแล้วแหละว่ามันพร้อมแหละ
ได้เห็นกาลิโอเก้าทีโก้งกาลิโอเก้าอ่ะ
ไกโอก้านี่มันเพิ่ม
เห็น วงเอาตีแม่งแบบเต็มแมปอ่ะ
สี่ดาวเปี้ยง
แก้ว โอ้ย เผื่อรอโอ้
ไกโอโดดโอ้
ลัทธิเก้าอันเนี้ย